ค่ะ
ภาษาดีเอฟซี
เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
มาดูบักยางกันนะครับ
<laughs> มาตัดอย่างคือเก้าเด้อ หลังจาก
ดู ดู I love you
หลังจากหยุดไปสองเช้า โอ้ ฝนตกบ่ได้ตัด
เฮ้ยเห็ดเจอเห็ดด้วย
<laughs> หลังจากไม่ได้ตัดสองเช้านะคะเนี่ย
เอาไม้ไปถูยางแม่ดึงได้ยางแม่
อย่าทำนะกะลายางแม่คว่ำนะ ฝนตกบ่ได้ตัดสองเสาเลย นับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งใหม่ เออ นับหนึ่งใหม่เลยจ้า
เมื่อไหร่จะกลับเลยจะกลับไม่ได้
ก็เดินสิเดินสิ เมื่อย เมื่อยก็เมื่อย
เดินคนละที่คนละทาง คนละทางคนละที่
อืม
ไปไป
หาไก่ตัดแล้ว
ตรงนั้นวัดอิชะนะ
กำลังจะกลับบ้านแล้ว
เราเดินกลับบ้านแล้ว
ตัดหกโมง
วันนี้
ตัดหกโมง ตัดสมงเคิงเนาะ หกโมงเสร็จ
หกโมงสิบ
เจ็ดโมงครึ่ง
โมงครึ่ง พี่น้องดูยาง จ้า ดูปวกอยู่หัวแม่
ปวกเอง ปวกทำรัง ปวกทำรังเต็มต้นไม้หมดไม่ได้ตัดสองเช้า โอ้ อันนี้สิเคิงแล้วนี่ จะเคิงกลาแล้วนะจ๊ะเนี่ย เออหัว ไปไปกลับ
ไปไปกลับ ยินพูดตามแม่เฉย
ออกดีคัก ตัดบกี่ร้อย สองร้อยต้นได้บ่นี่ สี่แถวนี่ น้องสายเพิ่นตัดได้ซนทางพี่
น้องชายเพื่อนตักจ้า
ส่วนทางใต้นี่น้องสายตัด
แม่ตอนนี้เหรอแถวแม่
อืมนี่ไงแถวแม่หนึ่งตรงที่เรายืนนี่ แล้วก็สองสามสี่นับไปสี่แถวนู่น
สอง
มาดูแถวนี้ดิ มาดูแถว
ไม่แม่อะ
นี่ก็เดินไปเลยเนี่ย เดินไปดูเห็ดด้วยเห็ดไอ้นั่นออก
ไม่ไม่เดินไปดูเลย
เห็ดบดออกยายบอกอ่ะ
ยังไม่อยากไปดู
เออไม่เป็นไรก็เดินกลับไปเลย นี่แถวนี้แหละ สี่แถวไปกลับบ้าน
กลับบ้านต้องไปดูเห็ด
ก็ตอเห็ดก็อยู่ข้างหน้านั่นแหละ เห็ดตอเห็ดบดยายนะ เห็ดบดยายออกหลายหลายรอบเนี่ย โอ้ตัดสะอ่อนคัก
เร็วเร็ว
เห็ดบดออกแล้วจ้า รอบสองนี่นี่
ปิดคลิปปิดคลิป
ยายนี่เจอเห็ดเบิงผูปลา
ดูเกลือ
ไหนเอามาสิ
เก็บเห็ดกันใหญ่เลยนะคะ สองคนนี้
อ่าตั้งไว้ตรงนี้
โผล่เต็มตะกร้าบัตรเนี่ย
แย่งกล้ากันเลยดิ
เก็บคนละข้างเลยค่ะ แย่งตะกร้ากันแล้ว
อือ ดูมั่ง
อ่าบงโห
โอ้ดอกใหญ่มากเลย ใหญ่เท่าหน้าละลินเล
เอ๊ะ
ย
เก็บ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 เร็วๆป้
เก็บ ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้
เห็ดออกอีกแล้วนะจ๊ะ
วู้
โอ้อันนี้ยิ่งดอกใหญ่
เท่าหน้าแม่เลยเนี่ย แย่งกันแย่งกันกับ
แย่งกันเก็บเลย
แย่งกันเก็บในกระก้า
เออ
อืมเห็ดอย่างสวยงามอือหือ
กล้าอันเดียว พอดีกำลังพอดีเก่งคน เก็บตะปิด
อือหือข้างล่างด้วยนะหนุนมันเป็นไอ้นั่นมันเป็นเปลือก
ไม่ถ้ามันหักล่ะ
หนูก็ดึงดึงขามันดีๆสิลูกจับขามันแน่นๆ จับขาเห็ดแน่นๆเนี่ยจับโคนมันเนี่ยจับตรงโคนมันเนี่ยแล้วก็ดึงเลยค่ะ
ดึงเลยเหรอ
โอเคค่ะ จับโคนมันแน่นๆแล้วหนูก็ดึงเลยจับโคนมันน่ะตรงโคนมันน่ะ เออจับโคนเอออย่างนั้นแหละ <laughs> จับโคนมันตรงใกล้ๆนี่
ไม่ดึงเลย นี่สองอันเลย
เออลูกเล็กมันเบบี้ อ่าพอดีเป็นตะเกะมึงไง
แกงแซ่บ
นี่ไงแม่ได้แล้ว
แกงแซ่บแบบ
อื
แม่สีดำ
ม
เอาก็เก็บสิลามมาทำไมนะ
เอาไหม
ตรงขาหนูระวังเหยียบนะลูกหนูขึ้นไปเหยียบขอนเห็ดนั่นนะ
เออ
อะไรมันไม่มีเห็ด
ก็เห็ดเต็มเลยนี่ไง
เออนี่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 
<laughs> หนูจับขามันดึงนี่ตรงโคนมันจับแน่นๆนี่ไงเห็นไหมมันออกง่ายๆเอง
นี่เห็นไหมนี่พอดีแกงเลย
เมียเก็บเลย
เออจับโคนมันตรงขาน่ะ
อันนี้มันอันนี้มันเก็บ
เออดึงแรงๆเออหนูต้องจับแน่นๆเดี๋ยวมันจะลูดขึ้นมาข้างบนหนูจับแน่นๆแล้วหนูก็ดึงเอออย่างนั้นแหละ
ดึงง่ายอ่ะ
ฮะ ถ้าจับโคนมันมันก็ดึงง่าย
เห็ดยุบ
<laughs> ยุบเข้าเองก็ เออแน่นๆโอเคอย่างนั้นแหละโอ้เออ
ทีหนึ่งแก้
โน่นข้างโน้นน่ะข้างตัวเองนะทำไมไม่เก็บล่ะ มาเก็บข้างเขาข้างตัวเองแล้วไม่เก็บ
อือหือ
รู้แล้ว
หอยกินคนก็กินน้ำหอย มึงพี่คอนพี่ให้งาม
เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวไปเก็บค้อนใหม่แล้วนะ
คอนนี้ยิ่งสวย อืม
เก็บค้อนใหม่แล้วนะ
เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้า
ในตอนสวนยางฮะเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งแล้วบ่มียางขึ้นเมื่อมื้อเสาร์นี่ นี่เออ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 เตะต่อ
แล้วพี่พลอยไม่ลงมาเหรอคะ
ไม่
อืม
แล้วทำไมพี่พลอยถึงไม่ลงมา
เพราะขี้เกียจลงมา
อืม เบิ่งพอ
ไปดูฝั่งนู้นดิมีเก็บให้ยาย
โอ้ ดู
อ่าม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 าเก็บทางนี้ เออ ว้าย
เห็ด
อ้าวเก็บเก็บเก็บค่ะ
อืมนี่จับโคนมันเอออย่างนั้นแหละเนอเก่ง
อันนี้มันเดี๋ยวมันก็เกิดอันนี้
อันนี้เบบียังไม่ต้องเก็บอันนี้เบบีเห็ดอันนี้เก็บเห็ดใหญ่ๆเนี่ย จับเออ นี่แน่
เออเออเจ็บมือ ใหญ่เท่าหน้าแม่
เอาเท่าหน้าตัวเองนั่นเอง
เออเออ
จับตรงโคนมันสิลูกดึงเออเออเออนั่นแหละเอาเอาฝั่งนู้นแหละดึงเอามือฝั่งนู้นมาจับ
หนูก็จับตรงโคนแล้วมันดึงไม่ออก
ดอกเล็กไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเดี๋ยวยายจะเอาไว้แกงไปวัดพรุ่งนี้ ก็แต่ดอกใหญ่มันค่ะ
อืม
ดอกใหญ่
ค่ะ
อืม
ดอกเล็กไม่ต้องเก็บ ยายจะเก็บแกงไปวัด
แม่จะไปไหน
แม่ไม่ได้ไปไหนแม่จะลงไปหยดน้ำกรด เล่นอยู่กับยายไหมล่ะ
แม่ไปรับพี่พลอยมา
เออ เดี๋ยวจะแม่จะให้ไปรับกับยาย
นี่พลอยทำอะไร
อยู่ในห้องเรียกแล้วไม่ยอมลงมา
ตัดยางโลเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อืม เออเขาก็คืดอยู่นะมือวะมือหวานเนี่ยสิเข้าไปเลาะเบิ่งเฮ็ดบ่โอ้บ่เข้าดอกว่ะอึบบ่แม่นเฮ็ดโคกเฮ็ดผู้ก็ออกบ่เนี่ย
ก็แล้วคนจะบอก
เออ
คือเฮาแล้วเฮาคือโอนเฮาคันยัง
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
คลิปนี้สวัสดีจ้า
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะเสียง
สวัสดีค่ะยังคะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะลุงไง
สวัสดีค่ะ ยังไม่เห็นอ่ะสวัสดีใหม่
เอา ก้มหน้ามาทางแม่จ๋าเนี่ย
เอายังไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
เออ